สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพามาตัดดุมแบบนี้นะครับเนาะ มาสอนเทคนิคการตัดดุมครับผม ขั้นแรกก็ตัดผ้ามาเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บพับครึ่ง พับครึ่งเนาะ แล้วก็รีดให้เรียบ แล้วก็พับอีกทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บ แล้วก็พับอีกทีหนึ่งครับผม ทั้งหมดจะพับอยู่สามครั้ง หนีบไว้ พับเสร็จให้เอาดินสอวาด วาดแบบนี้เนาะ มองเห็นไหมครับ แล้วก็ตัดตามเส้น เนี่ย ให้ได้รูปแบบนี้ เสร็จปุ๊บ มาดูครับผม มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จะได้ดุมสวยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ